หมอเห็นคนไข้ที่รู้สึกกลัวหรือว่ามีประสบการณ์เลวร้ายในการทำฟันเนี่ยหมอก็รู้สึกแย่ตามเป็นคนไข้ด้วยแต่หมอเข้าใจว่าทำไมเขารู้สึกกลัวหรือรู้สึกว่าไม่อยากทำฟันเป็นเหตุผลที่หมอมาเป็นเสาหลักของคลินิกทันตกรรมลาซาลครับ หลังจากที่จบมาเนี่ยก็กลับมาเป็นอาจารย์ประจำที่มหาลัยมหิดลภาควิชาทันตกรรมจัดฟันปัจจุบันเนี่ยก็ทำคลินิกทันตกรรมลาซาลเป็นของตัวเองก็เปิดมาแล้วประมาณแปดปีนะครับด้วยความตั้งใจที่อยากจะให้คนไข้เนี่ยสามารถเข้ามารับบริการได้อย่างทั่วถึงไม่เครียดในการที่มาทำฟันเรารวบรวมทีมทันตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูงที่จบเฉพาะทางหลากหลายสาขานะครับอย่างเช่นทันตกรรมจัดฟันความสวยงามศัลยกรรมรักษาโรคเหงือกรักษารากฟันโดยทันตแพทย์จัดฟันของเรานะครับจะได้รับอนุมัติบัตรนะครับที่ได้รับการรับรองจากทันตแพทยสภาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดฟันไม่ว่าจะเป็นเคสไหนๆจัดฟันได้ทุกรูปแบบครับทุกวิธี จำเป็นมากแค่ไหนที่ต้องเลือกจัดฟันใสมากกว่าจัดฟันเหล็กในปัจจุบันการจัดฟันมีหลากหลายรูปแบบการจัดฟันใสก็เป็นหนึ่งในรูปแบบนั้นคนไข้มักจะตั้งคำถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องจัดฟันใส ทั้งๆที่การจัดฟันรูปแบบอื่นก็สามารถแก้ปัญหาการเรียงตัวของฟันได้เหมือนกันขอบอกเลยว่าจำเป็นมากถ้าคนไข้มีเงื่อนไขเหล่านี้ หนึ่ง คนไข้ไม่ต้องการมีเครื่องมือเหล็กในปาก สอง ไม่อยากเจ็บปวดจากการดึงฟันลวดทิ่มแก้มหรือมีแผลร้อนในบ่อยๆครับ สาม ถ้าคนไข้อยากจัดฟันเสร็จอย่างรวดเร็วและไม่ต้องมาปรับเครื่องมือเป็นประจำทุกเดือน สี่ ไม่ชอบเวลาอาหารติดเหล็กอยาก enjoy eating โดยที่ไม่ต้องกลัวเหล็กหลุดแถมแปรงฟันได้สะอาดหมดจดถ้าคนไข้มีเงื่อนไขเหล่านี้แม้แต่ข้อเดียวการจัดฟันใสก็ถือว่าจำเป็นและตอบโจทย์มากกว่าการจัดฟันเหล็กมากเลยครับอุปกรณ์และเทคโนโลยีก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้การรักษาเนี่ยปลอดภัยได้มาตรฐานลดความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นคนไข้จะได้รับการรักษาและประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการทำฟันกลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปัจจุบันคลินิกทันตกรรมลาซามีหลากหลายสาขานะครับเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทั่วถึง
สำหรับใครที่สนใจจัดฟันใสกับคุณหมอที่มีประสบการณ์ สามารถนัดเข้ามาปรึกษาช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ